ในปี 2018 นาซาได้ส่งยานอวกาศ Parker Solar Probe ที่มีภารกิจในการศึกษาชั้นบรรยากาศส่วนนอกของดวงอาทิตย์ โดย Parker เป็นยานอวกาศแรกที่บินเข้าสู่ชั้นโคโรนา ถึงแม้ว่าจะเป็นชั้นนอกแต่ก็เต็มไปด้วยลมสุริยะที่มีอนุภาคพลังงานสูง และสนามแม่เหล็กที่มีการปลดปล่อยอย่างต่อเนื่องจากดวงอาทิตย์จนกระจายไปทั่วระบบสุริยะ ยานอวกาศ Parker Solar Probe บินด้วยวงโคจรที่เข้าใกล้ดาวศุกร์เพื่อทำให้เกิดแรงส่งจากแรงโน้มถ่วงของดาวศุกร์ทำให้สามารถสำรวจไปถึงดวงอาทิตย์ได้ และกลับมาที่ดาวศุกร์เพื่อให้วงโคจรแคบลงและเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้น จึงสามารถสำรวจลักษณะของลมสุริยะได้ ที่หมุนวนแบบ Parker Spiral ที่นำเสนอโดยยูจีน ปาร์เกอร์ซึ่งเป็นบุคคลที่ถูกนำมาตั้งชื่อยานอวกาศ Parker Solar Probe หลังจากที่ตัวยานโคจรมาหลายปีเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มาหลายครั้ง ค้นพบปรากฏการณ์ประหลาด Magnetic Switchback มาติดตามชมกันครับ ลมสุริยะ solar wind สิ่งที่ปลดปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์นอกจากแสงยังมีอนุภาคพลังงานสูงและสนามแม่เหล็กออกมาด้วย ในสมัยก่อนเมื่อดาวหางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ อนุภาคพลังงานสูงจะเข้าปะทะกับดาวหางทำให้เกิดหางของก๊าซที่ยาวหลายล้านกิโล คล้ายกับลักษณะของดวงอาทิตย์ที่กำลังเป่าดาวหาง ด้วยเหตุนี้จึงมีชื่อว่าลมสุริยะ การเกิดปรากฏการณ์บนผิวดวงอาทิตย์เป็นผลมาจากการหมุนของดวงดาว โดยถ้าเปรียบเทียบกับโลกซึ่งเป็นดาวเคราะห์หิน ส่วนดวงอาทิตย์นั้นเปรียบเสมือนดาวเคราะห์ก๊าซร้อน จึงทำให้การหมุนในแต่ละส่วนของดวงดาวไม่เท่ากัน โดยโลกจะไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้น ขณะที่ดวงอาทิตย์นั้นในบริเวณเส้นศูนย์สูตรหมุนรอบตัวเองใช้เวลา 25.5 วัน ในขณะที่บริเวณขั้วหมุนรอบตัวเองใช้เวลา 33 วัน หมายความว่าเนื้อสารบริเวณเส้นศูนย์สูตรหมุนไป 4 รอบ แต่เนื้อสารบริเวณขั้วนั้นจะหมุนไปเพียงแค่ 3 รอบด้วยความเร็วที่ต่างกัน กับเนื้อสารของดวงอาทิตย์ที่อยู่ในสถานะพลาสมาเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าจึงเคลื่อนที่ตามสนามแม่เหล็ก จากความเร็วที่แตกต่างกันในแต่ละบริเวณทำให้พลาสมาถ่ายเทมามากขึ้น จึงมีสนามแม่เหล็กเพิ่มขึ้น สนามแม่เหล็กจึงพุ่งขึ้นมาจากผิวของดวงอาทิตย์ พลาสมาซึ่งเป็นเนื้อสารไหลตามเส้นสนามแม่เหล็ก จึงทำให้เกิดจุดดับและเปลวสุริยะบนดวงอาทิตย์ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นถาวรแต่ก็จะหายไป ตลอด 400 ปีที่ผ่านมา นักดาราศาสตร์สามารถเฝ้าสังเกตจุดดับบนดวงอาทิตย์ได้ พบว่ามีการเพิ่มขึ้นและลดลงเป็นวัฏจักร โดยกินเวลารอบละ 11 ปี การเปลี่ยนแปลงนี้มีความสอดคล้องกับการเพิ่มขึ้นและลดลงของลมสุริยะ ปรากฏการณ์เหล่านี้สามารถสังเกตได้บนโลก แต่มีบางปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถสังเกตได้ ในปี 1970 ยานอวกาศฮีลิออส 1 และ 2 เป็นยานอวกาศชุดแรกที่เข้าไปศึกษาดวงอาทิตย์ สามารถเข้าไปถึงวงโคจรด้านในของดาวพุธ กับยานอวกาศยูลิซีสในปี 1995 ได้มีการตรวจพบการกลับของแนวสนามแม่เหล็กแล้วกลับมาแนวเดิม นักดาราศาสตร์ตั้งชื่อปรากฏการณ์นี้ว่า Magnetic Switchback ในปี 2018 ยานอวกาศปาร์เกอร์สามารถตรวจพบปรากฏการณ์ switchback ได้ที่ตำแหน่ง 0.3 2.9 และ 1 หน่วยดาราศาสตร์ โดย 1 หน่วยดาราศาสตร์ คือระยะทางเฉลี่ยจากดวงอาทิตย์มาถึงโลก มีค่าประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร ประกอบกับในปี 2020 ยานอวกาศ Solar orbiter ก็พบปรากฏการณ์ switchback ในตำแหน่ง 0.98 AU ซึ่งเป็นบริเวณใกล้โลก ปรากฏการณ์ Magnetic Switchback เกิดขึ้นได้อย่างไร นักดาราศาสตร์ได้นำเสนอการอธิบายหลายแบบ โดยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อใหม่แม่เหล็ก Magnetic reconnection ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพลศาสตร์ของไหลแม่เหล็ก โดยการเชื่อมต่อใหม่แม่เหล็กเป็นการที่แนวเส้นสนามแม่เหล็ก 2 แนวเข้ามาปะทะกัน เมื่อหลังการปะทะทำให้เกิดเส้นแนวสนามแม่เหล็กใหม่ 2 แนว ที่มีปริมาณรวมความเข้มสนามแม่เหล็กเท่ากัน ทฤษฎีที่ 1 จากข้อมูลยานอวกาศยูลิซีสจากการหมุนของดวงอาทิตย์ทำให้ลมสุริยะกับสนามแม่เหล็กบางส่วนขาดช่วงออกไป และเชื่อมต่อใหม่กับแนวสนามแม่เหล็กตรงกันข้ามทำให้มีลักษณะคล้ายกับตัว S จึงมีชื่อกระบวนการนี้ว่า Interchange Reconnection ด้วยกระบวนการนี้จึงสามารถทำให้พบปรากฏการณ์ switchback บริเวณใกล้โลก ทฤษฎีที่ 2 ในปี 2020 ได้มีงานวิจัยที่มีชื่อว่าการไหลเวียนทั่วไปของฟลักซ์แม่เหล็กเปิดบนดวงอาทิตย์ โดยเป็นแนวคิดที่มองว่าปรากฏการณ์ switchback นั้นเกิดขึ้นคล้ายกับลมสุริยะแต่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป จากสภาพการไหลบนพื้นผิวดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกัน โดยมีแนวเส้นสนามแม่เหล็กเปิดเป็นเส้นสีแดง และแนวเส้นสนามแม่เหล็กปิดเป็นเส้นสีฟ้า เมื่อพื้นผิวพลาสมาบนดวงอาทิตย์มีการถลายเส้นสีแดงที่ถลายไปโดนเส้นสีฟ้า จากนั้นจะทำให้เกิดการเชื่อมต่อใหม่แม่เหล็กทำให้แนวเส้นสนามแม่เหล็กเปิดกระเด็นออกไป กลายเป็นลักษณะ switchback ที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ จากนั้นในปลายปี 2020 ได้มีงานวิจัยเพิ่มเติมทางทฤษฎีเข้ามา โดยมีชื่องานวิจัยว่า ต้นกำเนิด switchback ในชั้นโคโรนาดวงอาทิตย์ บนแนวคิดของ Interchange Reconnection โดยในที่นี้นั้นมีการพิจารณาจุดดับบนดวงอาทิตย์ หรือ Sunspot และเกิดกระบวนการคล้ายก่อนหน้านี้ ในระหว่างที่เกิด reconnection จุดดับของเส้นสนามแม่เหล็กเปิด กับจุดดับของเส้นสนามแม่เหล็กปิด มีการเชื่อมเป็นจุดเดียวกัน จึงทำให้สนามแม่เหล็กบางส่วนวนเข้าสู่ดวงอาทิตย์ และบางส่วนก็กระเด็นออกไปเป็น switchback และพร้อมกับการเกิด switchback ครั้งถัดไป โดยแนวคิดนี้นั้นอาจมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ นอกจากนี้ในงานวิจัยยังได้แสดงสมการพลศาสตร์ของไหลแม่เหล็กที่ใช้ในการคำนวณงานวิจัยนี้ ในปี 2022 ได้มีงานวิจัยจากข้อมูลยานอวกาศ Solar Orbiter ได้แสดงภาพถ่ายจากดวงอาทิตย์ในลักษณะโคโรนากราฟเพื่อเป็นการบังแสงส่วนใหญ่ของดวงอาทิตย์ทำให้มองเห็นชั้นโคโรนาชัดเจนมากขึ้นทำให้มองเห็นเปลวที่ลักษณะคล้ายตัว S เป็น switchback ระยะใกล้ดวงอาทิตย์ ปรากฏการณ์นี้นั้นน่าจะมีความคล้ายกับทางทฤษฎี แต่เมื่อเปิดดวงอาทิตย์ด้วยเทคนิค Extreme Ultraviolet Imager ที่เป็นการแสดงภาพจากแสง UV เท่านั้น ก็สามารถเชื่อมโยงกับแนว switchback ได้ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ switchback มีความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งน้อยกว่าความเร็วพลาสมาโดยรอบ ซึ่งมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ 300 จนถึง 500 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งทำให้ switchback เป็นลมสุริยะแบบช้า ถึงแม้ว่าในปี 2001 มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ผลงานทางทฤษฎีของ switchback ที่เกิดขึ้นในรูปแบบลมสุริยะแบบช้า ก็ไม่สามารถอธิบายให้สอดคล้องกับข้อมูลที่ได้มา นั่นจึงทำให้นักฟิสิกส์ไม่สามารถไขปัญหานี้ได้ เกี่ยวกับการกำเนิดปรากฏการณ์ switchback ในทุกๆปี ยานอวกาศ Parker Solar Probe จะโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นมากขึ้น อาจจะมีโอกาสในการถ่ายภาพปรากฏการณ์การเกิด switchback ก็เป็นได้ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือสามารถสนับสนุนด้วยการเป็นสมาชิกและผ่าน Super Thanks เข้ามาได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ